คุยกันสั้นๆวันละคลิปค่ะท่านผู้ชม ตื่นเช้ามานั่งทานกาแฟนะคะ แล้วก็เนี่ยจัดฟืนจัดไฟจัดฉากจัดแอป <laughs> จัดแอปให้ดูเป็นผู้เป็นคน หลอกชาวบ้านชาวโลก <laughs> จริงๆก็แอปก็ช่วยได้เยอะค่ะ สมัยใหม่นี้ช่วยเพิ่มความอย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจอะค่ะนะคะ เรารู้จักเราได้ดูได้เห็นได้รู้จักหน้าตาใจว่าตื่นขึ้นมาพอมีเวลาบ้างก็จะ มามานั่งพูดคุยกันสั้นๆวันละคลิปนะคะ ว่าไปทำอะไรเจออะไรมาบ้างในรอบวันในรอบ เอ่อในรอบที่ผ่านมาเร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่าถ้านานไปเรื่องใหม่เข้ามาเรื่องเก่ามันก็มันก็ลืมค่ะเป็นคนลืมง่ายนะคะ แล้วปกติมันก็คงจะเป็นไปตามวัยด้วยอะค่ะ <laughs> มันจะมันจะมีความทรงจำอยู่อยู่อยู่ในอยู่ในสมองอยู่ในหน่วยความจำได้ไม่นานนะคะ เมื่อวานอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะถึงเวลาเมื่อวานวันหยุดค่ะวันพุธเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์จะมีวันเสาร์กับวันพุธนะคะ และวันพุธก็ ต้องไปเรียนไปเรียนนั่นไปเรียนจันทร์จันทร์อังคารพุธนะคะห้าโมงเย็น <laughs> เริ่มห้าโมงเย็น ทีนี้เมื่อวานก็ตรงกับวันหยุดก็เลยเอ่อต้องไปเรียนตอนตอนตอนห้าโมงอะค่ะ แต่ก็มีเวลาว่างเยอะนะคะเพราะไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็เลย เนี่ยเขาก็ <laughs> กิเลสครอบงำ <laughs> คิดอยู่ค้างคาใจอยู่ในอยู่หลายวันแล้วค่ะว่าว่าว่าสนใจอยากอยากจะได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็หมายมั่นปั้นมือโอ้ยตาล่อตามกระแสเนาะอยากจะได้ อะไรอะ ไอโฟน สิบหก สิบหก Pro Max นะ <laughs> คะ คิดไปคิดมาเอ๊ะเราน่าจะมีไว้บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเผื่อราคามันแพงขึ้นแล้วของซัมซุงที่ใช้อยู่นี่ก็มันมันก็ มันก็ไม่ใช่พอสมควรจริงๆมันก็รุ่น S ยี่ S ยี่สิบสาม Ultra นะคะ คือคือเอา iPhone เอื้องเครื่องเก่าอะค่ะไปแลกมาไปแลกไปเทิร์นมาในก่อนที่จะเดินทางมาอเมริกานี่ค่ะเพราะตอนนั้นเขาเขาโฆษณานะเขาบอกว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra มันมันซูมได้ไกลร้อยเท่าอะไรเงี้ยค่ะก็อยากได้เพราะเราเป็น ประเภทชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยค่ะเดินผ่านที่ร้านนะคะแล้วก็คุยคุยคุยเขาบอกว่าถ้า turn ก็ให้ราคาให้ให้ราคา iPhone เครื่องเก่าเรา สามหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจ <laughs> ทันทีนะคะเพราะว่าได้ได้ราคาเยอะก็ก็เลย turn มาเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ แล้วมานี้ก็มาใช้ทำงานบ้างโน่นนี่นั่นบ้างค่ะก็หล่นก็โน่นนี่นั่นนะตามตามตามสภาพนะคะ ทีนี้ก็มามากระแสช่วงหลังค่ะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเกี่ยวกับเรื่องภาษีภาษีเข้ามาอีกหน่อย iPhone มันอาจจะแพงอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะอยากจะเก็บไว้ เนี่ยก็ มันก็ยังเออมันเป็นอะไรที่ยังคาใจจริงๆของเก่าไอ้ที่ เอส ยี่สิบสาม Ultra ของซัมซุงค่ะมันก็ใช้ดีอยู่นะคะแล้วก็ก็รักมันนะคะมันก็ช่วยสะดวกสบายหลายเรื่องนะคะ ก็เลยลังเลลังเลอยู่ว่าเอาไงดีนะคะเมื่อวานมีเวลาก็เลยเข้าเข้าไปด้อมๆมองๆในร้านโทรศัพท์สักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเผื่อว่าก็ให้ราคาเตือนได้เยอะตอนนี้ คิดไปคิดมาจริงๆก็ชอบอยู่อยากจะมี iPhone เก็บไว้บ้างนะคะแต่ว่านึกถึงนึกถึงความสะดวกสบายและความที่ว่ามันเหมาะมันเหมาะกับวัย กับวัยของเราอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่าที่ผ่านช่วงที่ผ่านมาใช้ เอส ยี่สิบสาม Ultra ของ Samsung ค่ะมันสะดวก มันสะดวกคือมันใช้งานง่ายแล้วมันมีปากกาให้ค่ะปากกาก็คือบางทีนิ้วนิ้วเรามันจะ <laughs> มันจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าแป้นพิมพ์ของโทรศัพท์เงี้ยค่ะถ้ามีมีปากกาเรื่องแปลภาษาเรื่องโน่นนี่นั่นรู้สึกว่ามันมันสะดวกมันคล่อง คิดไปคิดมาก็ตัดใจ เอ่อ ไอโฟน สิบหก Pro Max เอาเอาเป็น Samsung เอส ยี่สิบสาม เอ้ย เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่ว่ามันมันมันล่ารุ่นล่าสุดเนี่ยค่ะเผื่อว่าจะได้ได้ราคาอะไรเงี้ยเผื่อว่าถ้าเอาของเก่าไปไป turn มาใหม่เงี้ยไปรุ่นใหม่เผื่อมันจะได้ราคาแล้วก็น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแวะเข้าไปถาม ก็ได้ข้อสรุปนะคะ <laughs> รวบรัดเดี๋ยวมันจะหมดเวลาสักก่อนนะคะคลิปคลิปที่ถ่ายมันจะได้ไม่เกินห้านาทีนะคะเครื่องมันจะตัดแอปมันจะตัดค่ะแอปแอปแอปที่มันเพิ่มไม่ช่วยช่วยดูดีหน่อยนี่ค่ะมันจะตัดทุกห้านาทีค่ะ เขาบอกที่เนี่ยค่ะเขาเขาเขาไม่เน้นขายเครื่องเขาไม่ขายเครื่องเปล่านะคะคือต้องซื้อต้องซื้อพร้อมพร้อมโปรโมชั่นพร้อมแพ็กเกจเรื่อง ค่าโทรค่าค่าเบอร์รายเดือนนะคะ บอกปรากฏว่าตอนนี้เออโปรโมโปรโปรของ <laughs> โปรโมชั่นในการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่พร้อมกับเปิดเบอร์ใหม่นะคะเพราะเรายังไม่ยังไม่ได้เคยมีเบอร์อยู่ในค่ายของเขาอะค่ะ คำนวณดูแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญนะหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญต่อเดือนนะต่อเดือนให้เวลาสองปีเขาประมาณก็ยี่สิบสี่เดือนนะคะคิดคิดรวมๆบวกลบคูณหารบวกลบคูณหารเลยตีเป็นเงินไทยมันก็แสนกว่า <laughs> แสนกว่าเราก็รู้สึกว่า โอ้โหมันมันก็เยอะเหมือนกันเกินความจำเป็นไป ตกลงก็ก็คงจะทำเป็นคลิปสั้น <laughs> คลิปสั้นมันได้สามนาทีสามนาทีถ้าคุยนี่คงคงจะยังไม่ได้ ได้สาระแน่ค่ะก็คงต้องต้องตัดเป็นคลิปยาวนะคะเพราะเรื่องยังไม่จบกระบวนความ <laughs> อยากที่อยากจะเล่านะคะ เนี่ยบวกลบคูณหารดูแล้วในเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์มาคิดไปคิดมายี่สิบสี่เดือนนะคะเดือนหนึ่งประมาณร้อยเอ่อร้อยสามสิบห้าเหรียญนะคะมันก็มันก็สามพันกว่าสามพันกว่าเหรียญนะคะมันก็ตกแสนกว่าแสนกว่านะคะเราก็รู้สึกว่าโอ้มันมันก็เยอะเยอะไปสำหรับวัยเราสำหรับคนที่ <laughs> อายุมากมาอยู่ในต่างแดนอะไรเงี้ยที่สำคัญคือคือเก่ามันก็มันก็ถือว่ายังไม่ได้ล้าสมัยนะ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะแต่จะมาเปลี่ยนเป็น เอส ยี่สิบห้า Ultra มัน เออมันก็คือเป็นรุ่นใหม่สุดอะค่ะแต่มันก็ราคาคือที่เนี่ยถามเขาก็คือเขาเขาไม่ขายเขาไม่ขายเฉพาะเครื่องอะค่ะมันคือต้องต้องเปิดเปิดเบอร์พร้อมเขาถึงจะขายแล้วก็โปรโมชั่นมันก็จะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะไอ้แพ็กเกจมันนะคะเรียกอะไรเรียกอาจจะเรียกไม่ถูกค่ะแต่ก็ถือว่าเข้าใจ <laughs> น่าจะเข้าใจ <laughs> บางครั้งการจะพูดนะพอจะพูดมันลืมค่ะว่าใช้คำศัพท์ว่าอะไรอย่าถือสากันนะคะว่าวัยนี้มันก็เฟ้อเฟ้อฟ้าฟ้า <laughs> เฟ้อเฟ้อฟ้าฟ้า <laughs> ตามวัย นะคะนั่นแหละก็ แล้วก็ถามเขาว่าถ้า turn เครื่องเก่าได้ไหมอะไรเงี้ยให้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ถามแบบงูปลาปลานะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนะไปเจอคนขายผิวสีก็ดูจะไม่ค่อยคล่องเรื่องภาษาก็ไม่ต่างกับเราสักเท่าไหร่แล้วมั้ง <laughs> แต่ก็ดีกว่าแล้วเพราะว่าเขาเป็นพนักงานขายอะเขาก็หรือว่าเราฟังเขาไม่ออกเองอะค่ะ เขาเขาบอกว่าถึง turn ไม่ turn ก็คือราคาเดิมเพราะถือว่าเออเหมือนกับเครื่องจริงๆมันเครื่องฟรีค่ะแต่เขาขายเขาขายรายเดือนนะคะเขาขายค่าโทรรายเดือนนะคะ แล้วก็แล้วก็ถามว่าเออถ้าพ้นยี่สิบสี่เดือนแล้วเราเปลี่ยนเรายกเลิกเราต้องจ่ายเท่าไหร่หรือถ้าเปลี่ยนหรือว่ายกเลิกอะไรเงี้ยค่ะประมาณว่าถ้าพ้นพ้นเงื่อนไขผ่อนยี่สิบสี่เดือนแล้วอะค่ะ เขาบอกว่าถ้าจะใช้ต่อไปก็จะตกอยู่ที่ประมาณเดือนละร้อยสิบค่ะเดือนละร้อยสิบเหรียญนะคะค่าค่าค่าโทรค่ะค่าค่าโทร ค่าค่าบริการรายเดือนรู้สึกว่าจะประมาณนั้นนะคะถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะคะ แต่แต่เบื้องต้นนี้ก็คือร้อยประมาณร้อยสามสิบห้าเหรียญนะคะแล้วก็เลยลองถามข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อเอ่อ ไอโฟน สิบหก Pro Max นะคะ ไอโฟน สิบหก Pro Max ก็ราคาเดียวกันเลยค่ะราคาพอกันเลยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญต่อเดือนนะคะให้เวลาตอนนี้คือสองปียี่สิบสี่เดือนนะคะเพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานจะให้เขาให้เท่าที่ทราบนะคะก็คือสามสิบหกเดือนพร้อมพร้อมเป็นการเอ่อผ่อนผ่อน ผ่อนสามสิบหกเดือนค่ะจริงๆก็คือเป็นการการค่าบริการค่าค่าเครือข่ายค่าโทรนั่นเลยค่ะ ไปไปมามาก็เลยตัดใจไม่ไม่เอาดีกว่าก็ใช้เครื่องเก่าไปก่อนดีกว่าเพราะเครื่องเก่ามันก็ดีอยู่ไม่งั้นมันก็เหมือนกับ เอ่อหาภาระใส่ตัวนะหาไอ้กิเลสความอยากได้มันก็มีอะค่ะแต่เหมือนกับว่าเออก็ยังก็ยังดีใจขึ้นมาหน่อยนะคะว่าว่าตัวเองก็ ก็ก็ <laughs> พัฒนาพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนไม่ได้ก็คืออยากจะเอาอะไรอยากจะได้อะไรคือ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 ทันทีค่ะเราก็เป็นสายชอบถ่ายชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอชอบชอบเล่นเครื่องเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรทั่วไปเนี่ยค่ะแล้วก็แต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะก็คืออยากได้อะไรก็ก็จะเอาเอาให้ได้อะไรตัดใจอะไรเงี้ย แต่เมื่อวานก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจตัวเอง <laughs> อย่างน้อยก็ก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจเอ่อรับเอ่อยับยั้งชั่งใจว่ามันว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วสถานการณ์ที่เรามาเรามาอยู่นะคะแล้วก็ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะมันก็ควรจะประหยัด <laughs> นอกจากไม่อยากจะพูดถึงสถานการณ์เศรษฐกิจ <laughs> สภาพความไม่แน่นอนทางด้านสภาพเศรษฐกิจหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะสภาพความเปลี่ยนแปลงทาง ทางภูมิประเทศทางภูมิอากาศอะไรหลายๆอย่างที่มันจะอาจจะเป็นตัวแปรตัวกระทบทำให้ทำให้อะไรอ่ะกิจวัตรประจำวันการดำเนินชีวิตของผู้คนต้องเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่รู้มันจะต้องเจออะไรกันบ้างค่ะก็ความรอบคอบมันก็น่าน่าจะดีกว่านะคะถ้ายังสุรุ่ยสุร่าย คิดง่ายตัดใจง่ายซื้อนี่ซื้อนั่นง่ายแล้วมันเป็นปีสองปีอ่ะมันไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนในการผ่อนอะเป็นคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะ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 กลัวจะกังวลเรื่องเรื่องการผ่อนระยะยาวค่ะเป็นเป็นอะไรความไม่แน่นอนของชีวิตอะค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ วิตกกังวล <laughs> ถ้ามีหนี้มีอะไรต้องผ่อนอะไรเงี้ยมันก็ให้มีบัตรเครดิตนะคะบัตรเครดิตเอ่อก็ที่ว่าจะสร้าง credit score นะคะ ก็พอใช้ไปนะคะพอใช้บัตรเครดิตพอยอดมายอดมาเท่าไหร่ก็คือจ่ายครั้งเดียวหมดเลยค่ะไม่มีว่าจะมาแบ่งจ่ายขั้นสูงขั้นต่ำอะไรค่ะจะจะเป็นคนประมาณนั้นนะคะแต่ก็มีผลดีนะคะพอเรา พอยอดออกมาเท่าไหร่แล้วเราจ่ายค่ะเราจ่ายก็คือ credit score เขาเขาจะให้มาดีมากมันจะขึ้นเร็วมากเลยอันนี้เป็นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่า มันก็คือจ่ายจะประมาณว่าจ่ายช้าจ่ายเร็วมันก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะคะก็เลยว่ายอดเขาแจ้งมาเท่าไหร่ก็จะจ่ายเท่านั้นนะคะทีนี้พอเราจะมาซื้อมาซื้อเครื่องต่ออีกหน่อยก็ท่านผู้ชมเนี่ยพอพอทีแรกเมื่อกี้ก็พอคลิปตัดไปก็เออเอาแค่นั้นแหละแต่พอพอจะมามาเปิดดูนะคะปรากฏว่าบางช่วงบางตอนแล้วค่อนข้างบ่อยอะบางทีมันสั่นไหวงงแงงงแงก <laughs> ไอ้งงงแงงแงงเนี่ยมันไม่ใช่อะไรอะก็คือก็คือเดินเออไม่ใช่เดินสินั่ง <laughs> ใช้มือถือใช้ใช้ใช้ด้ามจับอะค่ะด้ามจับมันก็เลยสั่นไหวงงแงงงแงกบางช่วงบางตอนนะคะก็โอ้ก็ก็ได้เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ต่อไปก็คงจะเนี่ยเอาเอามือถือใช้ใช้มือถือที่มันมันจะดูมันจะนิ่งกว่านะคะเมื่อกี้ก็อาจจะจะจบแบบที่ว่าแบบด้วยๆนะคะก็เลยกลับมากลับมากลับมาอีกนิดนึงนะคะเพิ่มเติมอย่างนั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณที่ติดตามชมติดตามเป็นกำลังใจนะคะต่อไปก็ถ้ามีอะไรก็จะพยายามแวะแวะเข้ามาพูดเข้ามาพูดคุยกันสั้นๆนะคะแล้วก็ หากมีคอมเมนต์นะหากมีคอมเมนต์ที่สอบถามไว้ในคอมเมนต์นะคะก็จะถือโอกาสมามานั่งคุยมามาตอบในในในคลิปสั้นทำเป็นคลิปสั้นตอบนะคะเดี๋ยวก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำคัญที่สำหรับท่านนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะที่มีแนวคิดมีความชอบความถนัด <laughs> ในในแบบคล้ายๆกันนะคะที่อาจจะมีความอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตในบ้านปลายนะคะจากบ้านเมืองเรามาอยู่มาอยู่ต่างประเทศนะคะไม่ว่าประเทศไหนนะคะว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะคะที่ไหนก็อยู่ได้นะคะคนคนเหมือนกันทั่วโลกก็คนเหมือนกันเหมือนเขาเหมือนเรานะคะเพียงแต่ว่าบางอย่างเราก็ก็เตรียมตัวเตรียมตัวเพื่อจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ปรับตัวให้เข้ากับ <laughs> สถานการณ์ให้กับประเทศมากับ สภาพแวดล้อมผู้คนวัฒนธรรมภาษาอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ก็คือเอออยู่ได้นะคะไม่ไม่น่ากลัวก็คิดว่าจะจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวยาว <laughs> เอาไปเก็บหน้าแล้วกันนะคะว่าว่าจะต้องเกี่ยวต้องเกี่ยวครอบครัวก็มีแนวคิดยังไงหรือส่วนตัวเรามีความคิดอะไรยังไงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเป็นกำลังใจนะคะพูดคุยกันใหม่ในในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ